รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรมความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ บังเบนนะครับวันนี้มา รับคู่คดีนะครับที่เรือนจำกลางเขาบิน อ่าโอ่งเมืองกาญนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวเราไปไปรอ ว่าออกมาจะมีภาพแห่งความประทับใจ ขนาดไหนนะครับก็ติดมาสักประมาณสิบหกปีกว่านะก็โดนจับด้วยกันแต่คราวนี้ ด้วย ชั้นอะไรต่างๆตอนที่อยู่ในเรือนจำก็คงจะออกไม่พร้อมกันนะโอ่งออกช้ากับบังเบนประมาณหนึ่งปีนะครับเดี๋ยวไปรอไปรอชมกันว่าจะออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับเชิญครับไป
ตื่นเต้นมากมาแต่เช้าแล้วนะครับมารอบังเบนที่เรือนจำเขาบินนะครับทุกคนก็เดินทางมาถึงกันแล้วตรงนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยว ไปรอกันดีกว่าตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่า ใครจะมาเพิ่มเติมตรงนี้ไหมเดี๋ยว ไปรับกันดีกว่านะครับนะฮะไปดูความตื่นเต้นนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีความรู้สึกยังไงในการมารับครั้งนี้นะไปกันเลยดีกว่าไป อ่าสวัสดีครับผมนะฮะ
อ่าสวัสดีครับ
อ่าวันนี้
ครับ
มารับไหมครับผม
อ๋อก็มารับพี่โอ่งเมืองกาญครับผมพ่อบ้าน
อ่าชื่ออะไรครับผมโทษทีฮะ
อ่าวันสำเริกเพชรรักษาครับผม
อ๋อครับผม
เป็นพ่อบ้านกันอยู่ด้วยกันมาหลายปีครับพี่
อ๋อ
รอรับเขาอยู่เนี่ยใกล้แล้วอีกไม่นาน อดใจรออีกนิดนึงครับผม
เป็นไงครับมามากี่โมงแล้วบอกมาตั้งแต่กี่โมง
ผมมาตั้งแต่มามารอเมืองกาญตั้งแต่เมื่อวานครับผม ตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ
<laughs>
คือคือมานอนรอเลยไม่ได้คนนี้ต้องมารับครับผม
อ่า
ต้องมาต้องมา มานอนรอเลยที่อ่าสายโยก
โอ้โหแล้วก็ตีรถมาลาดลี
อ๋อ
ครับผม
<laughs>
ที่รถมาลาเลยสองชั่วโมงกว่า
ครับผม
เหยียบอย่างเดียวเลย
สุดไหมสุดไหมโอ่งเนี่ยสุดไหม
สุดครับผมคนนี้คนนี้ นิสัยดีครับผมนิสัยดีมาก
ครับ
นี่ต้องต้องยังไงก็ต้องมาไม่ว่างก็ต้องมา
อ่า
เด็กบ้านเรียกว่าอะไรนะ เด็กบ้านเด็กบ้านเราเรียกว่าอะไรนะเรียกองค์ไงนะ
เรียกพี่โอ่งเรียกบอสนะ
ไม่บอสก็ทนายไม่บอสก็ทนาย
ครับผมไม่บอสทนายครับ
ทนายครับทนายครับ
ส่วนมากจะเป็นบอสบอส เฮ้ยมาแล้วป่ะน่ะ ดูให้ดีนะ
ไม่ใช่รถดิต้องเป็นรถ
ชุดห้าชุดห้า
คุณต้องการองค์ไหนบอก
โอเคบังเดี๋ยว
บอกครับ
นะฮะ
ผม
อีกแป๊บนึงครับผม
มาครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูรายชื่อว่าอ่าคู่คดีนะครับออกชุดไหนยังไงเดี๋ยวเดินไปดูรายชื่อกันครับเชิญครับไป
คนที่สิบห้า
ฮะ
คนที่สิบห้าสิบโมงสี่สิบห้า
นี่กี่โมงอ่ะ
สิบโมงครึ่ง
เฮ้ยก็รับต้องอะดิ คนที่สิบห้าเอง
คนสิบห้า
เออคนที่สิบห้า
ไหนบังดู
เดี๋ยวก็มาแล้วนี่
บังดูบังดู
วันสมเลิกเพชรรักษานู่นไงคนที่สิบห้านั่นไง
อ่าใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวออกแล้วเนี่ย
สิบโมงสี่ห้า
ออกชุดสองเนี่ย เออชุดสองนะ
หลักที่สุดมาแล้วครับ
เอาอะไรมาเยอะแยะน่ะ โอ้โห บ้าหอบฟางเลย
ใหม่เริ่ม
พักพวกรอรอรอโอ่งเยอะแยะเลย
ดำดำกันไว้ ไม่ลืมไม่ลืม ไหวดีนะ
มาดีครับ
ไหวเป็นไง
ไอ้ครูสัมภาษณ์
สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย
ความมีมีความรู้สึกยังไงครับเพื่อนรักที่ว่าวันนี้สิบหกปีได้ออกมาวันแรก
ดูไอ้อ้วนเนี่ย
ก็ ความรู้สึกแรกที่ได้เจอเพื่อนๆก็รู้สึกดีใจ ที่เพื่อนๆยังไม่ลืมกัน สิบหกปีที่อยู่ข้างในมัน มันเป็นเวลาที่ยาวนาน ก็ ก็เพื่อนๆก็คงรู้กันอยู่ว่าการอยู่ข้างในชีวิตการดิ้นรน ในคุกมีแต่การเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัว แต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้ ก็ดีใจ
เริ่มต้นชีวิตใหม่
ที่เพื่อนๆไม่ลืมกันที่เพื่อนๆไม่ลืมกัน
ที่เพื่อนๆไม่ลืมกัน
รอวันอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
นาย
เออ
พี่มาแล้วพี่
เออไปไปไป
เป็นไงมึงเอาทีนะ เอาไว้เฮ้ย
เออเดินเสื้อผ้าไหม
มามามา
ไปปะ
จำแต่ละคนได้เปล่า
ได้นี่จอน
ไม่ใช่
เขาใส่แมสด้วย
พี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จอน
สวัสดีนะ เป็นไงมึง
เออนี่นี่คนเคยอยู่ข้างในด้วยกันทั้งนั้นเลยนะ
เออ
อืม ไผ่เป็นไงมั้ง ทำอะไรอยู่อ่ะ
สวัสดี ไงไอ้แซ่บ
เฮียไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้
เหมือนกัน
ไม่คิดเหมือนกัน
เสร็จปุ๊บนี้ส่งให้เบนดูเลย
เออ
โอ้โหแน่ลูกนี้
ตามอยู่ตลอดที่องค์เขียนใช่ป่ะที่องค์เขียนมาใช่ป่ะสุดท้ายมันมาถึงตอนที่ประกาศอภัยแล้ววันนี้มันเลยไม่เขียนต่อเพราะนี่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ต้องมารับไง นี่เช็คเช็คทุกวันนะว่าองค์ออกวันไหน
ไปโอ่งอ่ะพฤษภา
โทรไปหัวหน้าใกล้หัวหน้าใกล้หัวหน้าใกล้โทรมาบอกว่าไหน
เป็นไง
กำลังมึนอยู่กำลังมึนอยู่
กำลังงงกำลังงง
อ๋อ จำไม่ได้
จำได้เปล่า
คุณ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 
คุ้นนะ
นี่นี่เบอร์เบอร์คนเมื่อกี้ให้ไว้อันนี้เบอร์นี่เบอร์เบนซ์
อืม ต้นทำอะไรอยู่
หนึ่งเอาเต็มตัวนะ
โอ้ย นุ้ย
ไอ้อ้วน
นุ้ยนุ้ยเป้าดิ
ใหม่ไอ้อ้วน เนื้ออ้วนหันมาได้หนึ่ง
เป็นไงมั่ง
สบายดีสบายดีครับ
กินเหล้าหึ่งมาเลยมึงเนี่ย โอ้ ไปไปไป ไอ้นุ่น
ครับ กดไลค์นิดนึง
ใครนะ
ขอบคุณมากครับโบ๊ท
อ๋อปล่อย ปล่อยชุดสอง
ไหนวะ
นี่กดบ้างกัน
แล้วก็นี่เป็นวันนี้สักที
อีกกลุ่มนะครับที่ว่าอดีตผู้ต้องขังทั้งนั้นเลยคือว่าติดคุกทั้งนั้นเลยนี่นี่นี่ สังคมยอมรับไหมข้างนอกอ่ะ พวกเราอ่ะ
ยอมแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มยอมแล้วนะเดี๋ยวนี้เริ่มยอมแล้ว
เริ่มยอมแล้วเริ่มยอมรับแล้วนะครับ สังคมเริ่มยอมรับแล้วนะไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเห็นในไลน์อย่างนี้นะ มองไปที่ตารางไม่ใช่แล้วนะครับ เออวันนี้ก็รอเพื่อนนะ ปล่อยชุดไหน
ออกแล้วครับออกแล้ว
อ้าว
มึงสัมภาษณ์ด้วย
ออกมาแล้วรออะไรมีหมายจับไหมฮะเดี๋ยวตำรวจ
ขึ้นรถไปแล้วขึ้นรถไปแล้ว
ไปดีนะ
ไป
ดอน โอ้โห
ดูแลตัวเองดูแลตัวเอง
เออไว้
กูรับทนายดิ
หล่อ
ตามอยู่หล่อไอ้ไอ้
ชิบหาย
ตามอยู่กดไลค์อยู่
ไหนแล้วไหนเดินไปไหนแล้ว
น่าเชื่อจะมา
วันนี้นะครับก็ มารับนะครับพี่โอ่งนะครับพี่โอ่งชุกโดนนะครับ วันนี้เราก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะครับผมนะฮะ ทางพี่โอ่งก็จะไปนะฮะไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับส่วนผมก็กลับหัวหินนะฮะ แล้วโอ้โหวันนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ มีความปิติยินดีนะครับมีความสุขมากกับครอบครัวพี่โอ่งด้วยและเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มารับ ทุกคนก็ดีใจไปกับพี่โอ่งด้วยนะครับสำหรับการรอคอยอิสรภาพ สิบหก ปีนะฮะและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับยังไงก็ อดีตที่แก้ไขไม่ได้นะครับก็ปล่อยผ่านมันไปนะครับแต่สำหรับวันนี้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ทำดีดีทุกวันครับผม นะครับ สำหรับ อี พี นี้ ต้องจากกันไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปครับผมสวัสดีครับ